ตัวใดมัน1,700ตัวสีชมพู
มื้อนี้ก็มาโลตัสอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง ย่างถ่าพ่อใหญ่ก่อนจ้าพ่อใหญ่กดเงินอยู่หน้าห้าง ขนมเป็นเส้นขนมจีน หมาอิหยังอะลูกสตรอเบอรี่ อันจักบาทนะ
องุ่นไซ
องุ่นไซคัส อันนั้นองุ่นไร้เม็ด
ธรรมชาติ
อันนี้บลูเบอร์รี่ แต่ว่าแม่กินแล้วแม่ว่าสำหรับแม่แม่ว่ามันบ่แซ่บ คนอื่นอาจจะแซ่บแต่ว่าแม่ว่ามันบ่แซ่บ ของอันอิหยังก่อที่อยู่ข้างหน้าแหมดังกินโดนัทบ่เขาเจ้ามีโปรบ่
ไม่รู้ แพ็คละ
แพ็คละ79 บาท แต่ว่าเราบ่ได้เลือกแม่แม่ว่าแม่เนาะ สิเฮาไปซื้ออยู่พุ่นก็ได้ลูกซื้อจักสองสามชิ้นก็ได้ เอาแบบใดหนูเอาแบบใดลูก เอาวานิลลาคือเก่าบ่อุ้ยเขาลดราคาตัวนั้น เข้ามาอาทิตย์ก่อน79เออมื้อนี้57 บาท เอาบ่ เขาลดราคา
คลาสสิก
หรือสิเอาอันน้อย นี่มันมีสตรอเบอรี่วานิลลา
ไม่เอา
เอาอันใหญ่ก็ได้
ลองกินอันนี้
หึ
ช็อกชิป
ช็อกชิป อันพากันมาเลือกไอศครีมจ้ะพี่น้อง
We'll buy life from that market.
ปลาทูนึ่งพะนะเข่งเจ้าบาทละน้องโอ้ยเข่งละ79 บาทนี่
ที่ตลาด20
This buy live.
ยายเอกก็กลับมาฮอดบ้านแล้วจ้า ยายเอไปอันโลตัสจ้ะพี่น้องไปโลตัสแต่ว่าได้ของบ่ครบดอกจ้ะยายเอก็เลยไปแมคโคร วันนี้ไปแมคโครก็เลยไปได้อันหอยอันเขาเอิ้นหยังหอยขลุ่ยแหมพี่น้องบ่แม่นหอยแครงเด้อจ้ะ อันนี้หอยขลุ่ย บัดนี้เขาเจ้าขายโลละ 99 บาทจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋เคยเอามากินแล้วรอบหนึ่ง แซ่บอยู่จ้ะ ยายเอ๋ก็เลยซื้อมาอีกรอบนี้ ประมาณครึ่งโลจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายเอ๋ก็บ่ค่อยกินปานใดดอก พ่อใหญ่ก็บ่กิน มีแต่อีหล่า ลูกสาวหล่ากินจ้ะ ยายเอ๋ก็เลยเอามาบ่หลาย เอามาครึ่งโลจ้ะพี่น้อง และยายเอ๋ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยายเอ๋ก็ว่าสิเอามาต้มไว้จ้ะ น้ำร้อนแล้ว ยายเอ๋ก็เอาบักหอยลงไปลวก ผู้มักแบบว่าให้มันเป็นเลือดแหน่เนาะจ้ะ ก็บ่ต้องลวกโดนนะจ้ะพี่น้อง เอาลงใส่น้ำร้อนแล้วเราก็เอาขึ้นเลยก็ได้ แต่ว่าของยายเอ๋สิลวกสุกแหน่จักหน่อยจ้ะ ยายเอ๋ก็ลวกบักหอยเสร็จแล้วจ้า